นี่สุดยอดแล้วนี่ของมาสร้างพรมาติดอยู่บ้าน หัวนาคำทั้งจอทั้งติด ราคา มาตรฐาน จากปั๊มโจไดของป้อป๋อม อำเภอชุมพล จากสร้างสองเท่าซิตี้ ได้มาติด ทั้งเจาะทั้งติด แผงโซลาร์เซลล์ปั๊มโจได 3แผงปั๊ม750โวลต์ น้ำมาตรฐานไหลดี จากสองเท่าซิตี้ บ้านช่องหลัง